สวัสดีค่ะ มาพบกับช่อง August Craft เหมือนเดิมนะคะ วันนี้ค่ะจะมาชวนเพื่อนๆนะคะถักกระเป๋า Cross Body Bag นะคะ ไหมที่ใช้นะคะ วันนี้จะใช้เป็นเชือกฟอกนะคะ เชือกฟอกขนาด 4 พาย กลุ่มที่เห็นนี้นะคะ น้ำหนัก 200 กรัม แต่ว่าเราใช้ไม่ถึงหรอกค่ะนะคะ แต่ว่าอันนี้มีขนาด 200 กรัมนะคะ เข็มที่ใช้ในวันนี้นะคะ ก็จะเป็นด้านเบอร์ 5/0 นะคะ ด้านเบอร์ 5/0 เพื่อนๆนะคะ สามารถจะประยุกต์ใช้กับไหมที่เพื่อนๆมีอยู่ได้เลยค่ะ จะสีอะไรก็ได้นะคะ แต่ถ้าเป็นขนาด 4 พายก็จะได้ออกมาขนาดใกล้เคียงกันนะคะ ทั้งนี้ขึ้นอยู่กับน้ำหนักมือของแต่ละคนนะคะ บางคนถักแน่นก็จะเล็กลงมาหน่อย บางคนถักหลวมก็จะใหญ่กว่านิดนึงนะคะ แต่ก็ไม่ต่างกันมากเท่าไหร่ค่ะ สำหรับขนาดที่ได้นะคะ และอีกอย่างหนึ่งของขนาดของกระเป๋าที่จะเปลี่ยนไปนะคะ ก็คือการที่เราใช้เข็มอะค่ะ ถ้าเราใช้เข็มเบอร์ใหญ่ มันก็จะขยายเพิ่มขึ้น ขนาดของกระเป๋าก็จะขยายเพิ่มขึ้น ถ้าเราใช้เบอร์เล็กลงมาหน่อย หรือเล็กกว่าที่ทำให้ดูนะคะ ขนาดก็จะเล็กลงมานะคะ เรามาเริ่มกันเลยนะคะ ก่อนจะเริ่มนะคะ รบกวนเพื่อนๆกดติดตามกันไว้ด้วยนะคะ เพื่อเป็นกำลังใจนะ เรามาเริ่มต้นกันเลยค่ะ เราจะเริ่มต้นกันด้วยโซ่ทั้งหมดนะคะ 26 โซ่ค่ะ นี่นะคะ แล้วก็ขมวดเป็นปมนะคะ แล้วเราก็ขึ้นทั้งหมดนะคะ ขึ้นโซ่ทั้งหมด 26 โซ่ค่ะเราได้ทั้งหมด 26 โซ่แล้วนะคะ เราก็ขึ้น 1 โซ่นะคะ แล้วเราก็ถัก single crochet นะคะ ถัก single crochet เสร็จแล้วเราก็ทำเครื่องหมายเอาไว้นะคะ ว่าอันเนี้ยเป็นโซ่แรกนะคะ ที่เราถัก single crochet นะคะ ให้เพื่อนๆทำ mark ไว้นะคะ แล้วเราก็ถัก single crochet ไปทั้งแถวเลยค่ะ นี่นะคะ พอถึงหลักสุดท้ายของแถวนะคะ เราจะทำในนี้นะคะ ในโซ่หลักเนี้ยค่ะ ทั้งหมด 4 ครั้งนะคะ เราจะทำ single crochet ในนี้ 4 ครั้งนะคะ แล้วก็ทำ 1 2 3 นะคะ ทำ 3 ครั้งแล้วก็ครั้งที่ 4 นะคะ ตรงแถวสุดท้ายเนี่ยค่ะ แถวสุดท้ายเนี่ยเราจะทำ4ครั้ง แล้วเราก็ทำในหลักตรงข้าม กับเมื่อกี้ที่เราทำมาได้เลยนะคะ วนไปให้ครบ1รอบค่ะ ปลายไหมอะค่ะ ที่เราขึ้นต้นเมื่อกี้ที่มันเหลือเราก็สามารถถักรวบไปได้เลยนะคะ นี่นะคะ พอมาถึงปลายไหมอีกฝั่งหนึ่งนี่นะคะ ทางฝั่งนี้เราทำ4ครั้งใช่ไหมคะ ทางฝั่งนี้ก็ทำ4ครั้งเช่นเดียวกัน แต่ว่าเราทำไปแล้ว1ครั้ง ก็เหลืออีก3ครั้งนะคะ เหลืออีก3ครั้ง 1 2 3นี่นะคะ ลักษณะที่ได้ก็จะเป็นแบบนี้นะคะ เสร็จแล้วเราก็ถักแบบเลื่อนห่วงนะคะ คือดึงไหมเข้ามาแล้วก็ปลดเลยนะคะ แล้วเราก็ขึ้นโซ่ 1 นะคะ แล้วก็ลงที่หลักเดิมก็คือทำ single crochet นะคะ ไปอีก3แถว คือเราจะทำทั้งหมดที่เป็นก้นกระเป๋าเนี่ยค่ะ คือ4แถว แถวที่1แล้วนะคะ แถวนี้แถวที่2 เราจะทำทั้งหมด4แถวนะคะ สำหรับแถวที่2เนี่ย พอถึงปลายสุดไหมเนี่ย เราไม่ต้องเพิ่มแล้วนะคะ เราทำ1ต่อ1เนี่ยค่ะ ไปได้เลย ทำให้หมดครบทั้งหมดนะคะ 4แถวค่ะ พอครบรอบแล้วนะคะ พอครบทั้งหมด4รอบแล้วนะคะ เราก็จะขึ้นโซ่4ค่ะ 1 2 3 4นะคะ เสร็จแล้วก็เราก็จะถักพอ1คอ โดยการข้ามไป1หลักนะคะ นี้เป็นหลักแรกนะคะ ข้ามไป1หลัก แล้วก็ทำหลักต่อไปนะคะ แบบนี้นะ เราจะทำเป็นช่องสี่เหลี่ยมแบบนี้ค่ะ แล้วเราก็ถักโซ่1นะคะ ข้ามไป1หลักนะคะ ลงหลักถัดไป โซ่1นะคะ ถักพอ1คอ ข้าม1หลักแล้วก็ลงหลักถัดไปนะคะ นี่นะคะ ทำแบบนี้นะคะ จนรอบเลยค่ะ แบบนี้นะคะ แล้วเราก็จะได้ลักษณะแบบนี้คือเป็นตารางสี่เหลี่ยมนะคะ เห็นไหมคะ เสร็จแล้วแถวต่อไป เราก็จะขึ้นโซ่1นะคะ เราขึ้นโซ่1แล้วเราก็จะทำ single crochet ในช่องสี่เหลี่ยมนั้นนะคะ2ครั้ง เราจะไม่ลงตรงหลักพอ1คอนะคะ เราจะทำเฉพาะในช่องสี่เหลี่ยมนะคะ เราจะทำ2ครั้ง 1 2นะคะ แบบนี้นะคะ แล้วเราก็ ลงตรงช่องนี้เลยนะคะ ข้ามหลักที่พอ1คอไปเลยนะคะ เราทำเฉพาะในช่องสี่เหลี่ยมนะคะ2ครั้ง แบบนี้นะคะ ทำไปจนรอบเลยนะคะ ทำไปรอบเลยค่ะ พอเราทำมารอบแล้วนะคะ ลักษณะที่ได้ก็จะเป็นแบบนี้นะคะ แบบนี้นะ เสร็จแล้วนะคะ แถวต่อไปเราจะขึ้นต้นด้วยโซ่3นะคะ 1 2 3นะคะ แล้วเราก็จะถักพันหัวเข็มลงในช่องนี้นะคะ นี่นะคะ ขึ้นมา ปลดไป2ห่วงนะคะ เหลือไว้แบบนี้ก่อนนะ แล้วก็ถักพันหัวเข็มลงไปอีกครั้งหนึ่ง พันหัวเข็มขึ้นมา ปลดไป2ค่ะ ทีนี้เหลือ3แล้วนะคะ เหลือ3ห่วง เราก็รวบทั้งหมดเลยนะคะ จะได้แบบนี้นะคะ แล้วเราก็ถักโซ่1นะคะ แล้วเราก็จะถัก พันหัวเข็มนี้นะคะ ทำแบบเดิมนะคะ คือพันหัวเข็มขึ้นมา ปลดไป2ก่อนนะคะ แล้วก็แทงลงไป พันหัวเข็มขึ้นมา ปลดไป2นะคะยังไม่ต้องปลดหมดนะคะ แทงหัวเข็มลงไป พันหัวเข็มขึ้นมาปลด2ค่ะเราจะเหลือ4ห่วงนะคะเสร็จแล้วเราก็รวบ แล้วเราก็ถักโซ่1นะคะ ใน1ช่องตารางเนี่ยจะมี single crochet 2อันนะคะแต่เราจะลงแค่ช่องแรกนะคะ อีกครั้งนะคะพันหัวเข็มลงไปพันไหมขึ้นมาปลดไป2นะคะ ไปขึ้นมาปลดไป2ขึ้นมาปลดไป2นะคะจะเหลือเท่านี้นะแล้วเราก็ค่อยรวบทีเดียวแล้วก็ถักโซ่1นะคะ ทำแบบนี้ไปจนรอบเลยค่ะ นะคะ ไปจนรอบเลยค่ะ เสร็จเรียบร้อยแล้วค่ะเสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะอีก1แถวนะคะลักษณะที่ได้ก็จะเป็นแบบนี้นะคะ เห็นไหมคะเป็นแบบนี้แถวต่อไปนะคะเราก็จะถัก single crochet ไปอีก1รอบนะคะขึ้นโซ่1นะคะแล้วก็ลงช่องเดิม นี่นะคะ1นะคะ2เสร็จแล้วเรียบร้อยนะคะสำหรับ1ช่วงลายนะคะ นี่นะคะ เราจะทำทั้งหมด4ช่วงลายนะคะก็คือเท่านี้นะคะ1ช่วงลายคือเท่านี้เราจะทำขึ้นไปอีก3ครั้งนับครั้งนี้ด้วยก็จะเป็น4นะคะ เราจะทำ1 2 3 4นะคะทำ4ก็คือแถวต่อไปพอเราทำจบ1ช่วงลายนี้แล้วนะคะแล้วเราก็ขึ้นโซ่4นะคะ1 2 3 4นะคะแล้วเราก็ถักพอ1คอข้ามไป1นะคะอันนี้คือหลักแรกใช่ไหมคะข้ามไป1แล้วเราก็ลงช่องนี้นะคะอันนี้ถือเป็นหลักที่1ข้ามไปแล้วเราก็ลง ทำแบบนี้นะคะ แล้วก็ถักโซ่1แล้วก็ข้ามไป1ลงช่องนี้นะคะ ก็คือว่าเราจะเริ่มทำเหมือนแถวนี้นะคะ แล้วเราก็ทำแถวนี้ ทำ single crochet ทำรวบแบบนี้นะคะ แล้วก็ทำตามแบบนี้ค่ะ ขึ้นไปอีก 3 ครั้งก็จะได้ครบ 4 ครั้งค่ะ เพื่อนๆลองไปถักกันดูนะคะ และเดี๋ยวมาถึงช่วงปากกระเป๋าเนี่ย แล้วเดี๋ยวเราค่อยมาถักช่วงนั้นอีกทีหนึ่งนะคะ นี่นะคะเพื่อนๆ พอเราถักมาได้4ช่วงลายแล้วนะคะ อย่างที่บอกนะคะคือ 1 2 3 4 แล้วนะคะ ต่อไปเราก็จะถัก X นะคะ หรือ Single Crochet อะค่ะ ไปอีก 2 รอบนะคะ นี่นะคะ คืออันนี้ก็คือ 1 ช่วงลายแล้วใช่ไหมคะ ของตรงนี้เราต้องทำอยู่แล้ว แล้วเราก็ถัก Single Crochet อะค่ะ หรือ X อะค่ะ ไปอีก 2 รอบนะคะ เพื่อทำเป็นตัวปากกระเป๋านะคะ เราก็ขึ้นโซ่ 1 นะคะ แล้วก็ลงที่ช่องเดิม นี่นะคะ แล้วเราก็ถักไปเลยค่ะ 2 รอบค่ะเพื่อนๆ นี่นะคะ พอเราถักมาครบ 2 รอบแล้วนะคะ ถัก single crochet มาครบ 2 รอบแล้วใช่ไหมคะ เสร็จแล้วนะคะ เราก็จะถัก single crochet ไปอีก 13 หลักนะคะ เราจะถัก crochet ไปทั้งหมด 13 หลัก 1 นี่นะคะ พอเราถักมา 13 หลักนะคะ มันก็จะตรงกลางกึ่งกลางของกระเป๋าพอดีใช่ไหมคะ แล้วเราก็ถักโซ่ขึ้นไปค่ะ ทั้งหมดนะคะ 20 โซ่ค่ะ 1 2 3 4 5 6 นะคะ 20 โซ่ แล้วเราก็จะลงที่หลักถัดไปเลยนะคะ แล้วเราก็จะทำซิงเกิลต่อไปเลยค่ะ ห่วงอันนี้เราใช้สำหรับ ทำ ติดกระดุมนะคะ ใช้ไว้คล้องกระดุมเพื่อติดปากกระเป๋านะคะ เราก็ทำ X ไปเลยค่ะ ทำ X ไปจนถึงจุดเริ่มต้นเลยค่ะ พอเราถักมาถึง เนี่ยนะคะ ถักโดยรอบมาจนถึงจุดเริ่มต้นแล้วนะคะ ตอนนี้ เราก็จะทำเป็นสายสะพายนะคะ เราก็จะถักโซ่ขึ้นไปนะคะ ให้ได้ความยาว 100 เซนติเมตรนะคะ หรือเพื่อนๆต้องการให้ยาวมากกว่านี้ก็เพิ่มจำนวนไปตามขนาดที่ต้องการ หรือจะ แล้วแต่เลยนะคะว่าจะต้องการสายสั้นหรือสายยาว แต่ที่ทำเนี่ยก็คือจะ ยาว 100 เซนติเมตรนะคะ ถักโซ่ขึ้นไปอย่างเดียวเลยค่ะ แล้วเดี๋ยวเราก็ใช้สายวัดวัดดูนะคะว่าได้ถึง 100 เซนติเมตรแล้วหรือยังนะคะ ถักไปเรื่อยๆเลยค่ะ ไม่ต้องนับก็ได้ค่ะ ถักไปเลยนะคะ นี่นะคะ เราก็วัดความยาวของสายนะคะ ให้ได้ 100 เซนนะคะ ความยาวของสายนะคะ ให้ได้ 100 เซนนะคะ เสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ เราก็จะล็อกกับอีกฝั่งหนึ่งไว้นะคะ เวลาที่เราทำสายแล้วก่อนที่เราจะล็อกเนี่ย เราดูสายด้วยนะคะ อย่าให้บิดนะ แล้วก็ทำสายให้ตรงๆนะคะ อย่าให้สายม้วนบิด ไปมานะคะ แล้วเสร็จแล้วนะคะ เราก็ล็อกไว้กับอีกฝั่งหนึ่งของกระเป๋าได้เลยค่ะ ล็อกไว้1อัน 1 single crochet นะคะ แล้วก็ทำไปอีก 1 อันนะคะ ทำไปอีก 1 ช่องนะคะ แล้วก็พลิกชิ้นงานกลับมา พลิกชิ้นงานกลับมา เราก็จะทำ single crochet ไล่กลับไปที่สายไปยังอีกฝั่งหนึ่งนะคะ โดยที่เราพลิกชิ้นงานกลับมาแล้วใช่ไหมคะ เราขึ้น เราก็ ทำนี้ค่ะ ลงช่องนี้นะคะ ขึ้นมา และยังไม่ต้องปลดนะคะ แล้วก็ลงในช่องที่โซ่ถัดไป แล้วเราค่อยปลดแบบนี้นะคะ จะได้แบบนี้นะ แล้วต่อจากนั้นเราก็ทำ single crochet ไปตลอดทั้งแถวเลยค่ะ จนถึงอีกฝั่งหนึ่งเลยนะคะ แบบนี้นะคะ เราก็ทำ single crochet ไปถึงอีกฝั่งหนึ่งเลยค่ะ
นะคะ
พอเราถักมาถึงอีกฝั่งหนึ่งนะคะ เสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ เราก็ เก็บตัดไหมได้เลยค่ะ นี่นะคะ เราก็ ตัดไหมได้เลย นะคะ เสร็จแล้วเราก็เก็บปลายไหมค่ะ เก็บปลายไหมให้เรียบร้อย นี่นะคะ ช่วง ตัวสายกระเป๋านะคะ ก็จะเป็นแบบนี้นะคะ ถ้าใครอยากได้หนากว่านี้หรือจะทำแบบอื่นก็ได้ทั้งนั้นเลยนะคะ แต่ถ้าทำตามแพทเทิร์นก็ทำอย่างที่บอกนี้เลยค่ะ ต่อไปเราก็จะ เย็บ กระดุมนะคะ ติดปากกระเป๋าเพื่อที่จะเอาไว้ปิดปากกระเป๋านะคะ กันของตกหล่นเนาะ นะคะ เราก็ หากระดุมมาค่ะ เพื่อนๆมีแบบไหนสะดวกแบบไหนก็ได้เลยนะคะ เราก็นี่นะคะ ดึงสายลงมาประมาณนี้นะคะ ที่จะคล้องนะคะ ก็ประมาณนี้เราก็ต้องติดกระดุมประมาณนี้เนาะ เราก็วางไว้ตรงนี้ได้เลยค่ะ ประมาณตรงนี้นะคะ เราก็ เย็บกระดุมติดได้เลย นะคะ เรียบร้อยค่ะ นี่นะคะ กระเป๋าที่ได้ก็จะเป็นแบบนี้นะคะ ง่ายๆไม่ยากเลยใช่ไหมคะ หวังว่าเพื่อนๆคงจะถักตามกันได้นะคะ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามกันไว้นะคะ จะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆนะคะ ที่จะลงให้ดูเป็นประจำนะคะ ในสไตล์ของ August Craft คือทำง่ายๆ ถักไม่ยาก ถักแล้วไม่งง ถักได้เรื่อยๆนะคะ สำหรับวันนี้นะคะ สวัสดีค่ะ